ครับ บางหันเอานกเฉลยมาไว้ครับ บ่กล้าย่างผ่านครับมัน นกเขามาสู่เจ้าหนุนอ่างครับ ตอนนี้เจ้าหนุนอ่างคู่สู่ประพักหนึ่งเงียบแล้วครับ บ่ได้ยินเสียงคู่เสียงอย่างอีก ถ้าเจ้าหนุนอ่างเงียบนี่ น่าจะติดครับไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับใกล้จะแต้มจากต้นนั้นนะครับบางหันบ่ย่างผ่านเพิ่นครับ ย่างเข้าไปหัน ไปคุณ เนียดลัน ไป อ่ะ ติดแล้วครับติดแล้วดิ้นแล้ว เหยียบค้อนไม้นะครับค้อนนอกยังยังอยู่ ค้อนค้อนไม้เหยียบ เหยียบค้อนไม้ครับ เอาเอาเอา แต้มคุยกัน แต้มสองนะครับนี่ต่อเนื่องนะครับจากเจ้าแต้มครับ อันนี้คือ เจ้าหนุนอ่างครับ มีรุ่นแต้มที่สามน้ำต่อแต้มนี่ครับนี่ แต่นกบ่มีคนมาต่อครับนกมันเป็นนกในกลางภูเขาเลยครับ มันกับบ่บ่บ่เชิงว่าเป็นบ้าน ไอ้โคกหินกองมันมาทางบ้าน บ้านแขดอน เป็นทางบ้านแขดอนครับ เป่าขึ้นครับเป่าปลดเป่าขึ้นครับ เพราะว่ามีรุ่นได้อีกอยู่ อืมตัวนี้งาม ตัวนี้สวยเลย หนุนอ่าง คันยางผ่านน่ะมีจักสิได้ แต่ว่าบ่เลือกสิสิบ่ยางผ่าน ปลดนกเฉลยเจ้าแต้มข้านเลย อืมตัวนี้งามกว่าตัวแรกครับ พิเศษมีไหม เช็คกันครับเช็คกัน ที่ยิบครับตัวนี้ อ่ะฟาวขึ้นครับสามคำ ขนป่าขึ้นไปก่อน ขนป่าขึ้นไป ใส่ถุงครับ อาทิตย์หนึ่งออกเทื่อหนึ่งครับช่วงนี้ ลมแห้ง เมื่อใดบ่ลมจัง ออกมาครับ ปึ๊บ สองแต้ม ขึ้นต้นใดขึ้นต้นเก้านี่ป่ะ ขึ้นต้นพุ่นดีกว่า หมาน